โอเค มีคนขอเกมนี้มาอีกแล้ว GMM อ๋อ Cursed House Multiplayer มีคนบอกว่ามีคนขอให้ผมเล่นเกมนี้ผ่านนะ มันจะผ่านไปได้ยังไงอะไอเกมเนี้ยมัน บางทีบั๊กมันเยอะมากเลยของก็หายง่ายๆนะ เกมนี้มันบั๊กเยอะมากเลยใครจะไปเล่นผ่านเนี่ย ถ้าเกิดว่าเกมนี้มันมันแก้บั๊กนะผมอาจจะเล่นผ่านได้อยู่แหละไอเกมเนี้ยเกมที่มันเป็นแกนแกนนี่แบบเล่นกับเพื่อนได้เนี่ยมันมีคนขอมาให้ผมเล่นผ่านโอ้โห ซึ่งคอนเทนต์ ตัน นะฮะ โห ผมเล่นกับใครเนี่ย ไอ้ไอ้นี่คือผมเหรออเมอเมเลียเนี่ยคือใครวะ อ้าว เอ่ออะไรเนี่ยกาสเอจา เขาพิมพ์อะไร ไอ้น้ำท่วมอ่ะบ้านผมเนี่ย ผมอยู่ไม่ได้แล้วช่วงเนี้ย บ้านผมนี่น้ำท่วมหนักมากเลยนะครับ ก็ ดูแลให้ดีด้วยนะครับ บ้านถ้าเกิดว่าใครอยู่ภาคเหนือนะเหมือนผมเนี่ยน้ำท่วมนะเออ ตอนเนี้ยบ้านผมมันเละหมดแล้วเนี่ยเออ คือตอนเนี้ยบ้านผมนี่ บ้านผมกลายเป็น กลายเป็นบ้านเอ้ยผมไม่มีบ้านอยู่แล้วช่วงเนี้ย อยู่ดีก็มีคนออกเกม โอเคเรามาหาห้องนี้ก่อนนะครับว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง มีอยู่ฮะเช็ดเพชรเชฟขุนแค่นี้คนก็ออกเกมแล้วเหรอ หายทั่วอุ้ยชีด มาถึงกับมา มันจะมาทางไหน กูไปทางนั้นเออ เดี๋ยวกูขอดูตรงนี้นะ ชิบหายแล้วแม่งมาไกลเกินไอ้เหี้ยแม่งเลยไอ้เหี้ยแม่งโอ้ยเว เวเลย อะไรเนี่ย อ๋อมันดูไอ้นี่ได้นี่ด้วยว่ะ อะไรเนี่ยเพื่อนมึงวิ่ง มึงมึงวิ่ง moonwalk อยู่แล้ว มันทำอะไรของมันวะ ดูไอ้นี่ดิแกนป้า ดูมันวิ่งอะไรของมันวะ อ๋อมันเป็นการอ๋อมันล่อเสียง ไอ้แกนป้าเนี่ย เอาเออนั่นแหละ โดนแกดีเต็มๆ เรียบร้อยตายโอ้เก้าสิบวิ เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนไอ้ แกนี่มันบั๊กเหรอ ผมเห็นเหมือนไม้กระบองตีของคุณยาย โอ้ยมีโค้ดอยู่ตรงนี้ด้วย ผมต้องรอเท่าไหร่เนี่ยผมต้องรอนานเท่าไหร่ถึงจะเกิดอ่ะ ฮะไอ้นี่แกนปลา มันจะวิ่งไปไหนของมัน แกนี่ก็นอนตายอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่มีคนด้วย โอ้ยออกไปแค่คนเดียวเองอะ แล้วไม่หายไปไหนหมดวะ เดี๋ยวมาดู ใครมันทำกุญแจเอ้ยนี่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  นี่นี่นี่เขากำลังเขากำลังอื้อเขาวิ่งไปด้านบนไอ้ที่นี่มัน หาขึ้นรถละอ้าว ขึ้นรถแล้วเหรอ โหเรามาดูช่องคนอื่นบ้างนะ ผมว่ามันน่าจะมันน่าจะต้องรอเกิดได้แหละเพราะว่า เออ แกนี่ยังนอนตายอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวขอรอให้มันรอตอนแกนี่ตื่นนะ แกนี่หายแล้วแกนี่จางหายไปแล้ว ตอนนี้แกนี่อยู่ไหนวะ เออ แกนี่หายนะฮะ เฮ้ยอยู่นี่ ดูสิว่า คุณยายเขาจะเดินไปไหน เดินทะลุกำแพงโชว์ดิ โอ้เล่นใหม่นะสักที ผมรอนานละมันไม่ยอมเกิดอะ ปกติโดนแกนี่ตายปุ๊บเกิดเกิดใหม่ไม่รู้เกิดใหม่ได้หรือเปล่าแต่ผมผมจำได้นะผมเคยเล่นอยู่ ไปลองรอบนึงนะ มันเกิดใหม่อะมันต้องรอ สองนาทีมั้ง สองนาทีไม่ก็สามนาทีมันต้องรอเกิดใหม่ มันถึงจะเป็นคืนที่สองอะเออ โอเคทีนี้เราเริ่มมาเรามาหาของนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นนะผมไปดูแลแกนี่ตีไกลชิบหายเอ้ยตีไกลชิบหายเลย เก็บแกนี่เนี่ยตีไกลโคตรเลย ผมไปวัดระยะมา ตัดคลิป นี่มี มีมีมี โอ้ยไปแล้วเพื่อน เพื่อนตาย เดี๋ยวแกนี่มันเห็นเหรอ มันเห็นแกนี่เห็น ชิบหายแล้วมันอยู่ไกลเอ้ยอย่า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 ครับอย่าครับกูไปฝั่งนู้นก่อน ไอ้ที่มันแกนี่ผมกลัวมากเลยผมเสียวแกนี่มันตีใกล้อยู่ใกล้ๆมากเลย โอเคมันได้ยินเสียงมันไปฝั่งนู้นตรงนี้ไม่มีมีของ ตัวนี้ขอฟังก่อนนะว่าแกนี่ตัวนี้อยู่ไหน นี่ไหนวะ นี่ มีของ มีหนังสือ มีหนังสืออยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรปะ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าว่าแกนี่อยู่ตรงไหน แกนี่อยู่ไหนหรอวะ ผมเสียวอะตอนเนี้ย ตอนนี้ผมโคตรเสียวเลย ผมไม่รู้ว่าแกนี่ตอนนี้อยู่ไหน เชี่ยแม่งอยู่นู่นโอ้โห ไปไหนไม่รู้ ผมไม่รู้ว่ามันไปไหน ว่าแกนี่แกไปตรงนู้นนะ งั้นผมมาตรงนี้เลย ผมลงมา ไม่ตาย โอเคเพื่อนดีมาก อย่าทำได้ดีมากนะเพื่อนผมขอ special key ก่อน มันค้างๆอะไรยิงตรงนี้วะชิบหายแล้วแกนี่อยู่ไหน แกนี่ไม่รู้อุ้ยมันอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเลย อยู่นู่นเลย เอ้ยแกนี่เว้ย มันมาแล้วอ้า มันไม่เห็นผมเหรอ ปกติเวลามันเห็นผมมันจะได้ยินเสียง โหดูนี่ เจอเอ้ยที่หมุน ที่หมุนท่อ เหมือนแกนี่จะวางกับดักนะเฮ้ยตรงนี้มันมุดไม่ได้อะ เกมนี้มันไม่สามารถมุด เข้าไปในรั้วได้ เอ๊ะมันมุดได้อยู่นี่ ผมเคยมุดอยู่ ไม่รู้เลยกี่คนนะ ก็คนหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ ผมจำได้ มันออกมันออกไปสี่คนเซิร์ฟมันมีหกคนไม่ใช่เหรอ ผมไม่รู้อะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้แกนี่อยู่ไหนนะ ขอมาห้องนี้ก่อน ห้องนี้มีตุ๊กตา กูหยิบไปแม่ง หยิบแล้วมันมีเสียงด้วยเหรอ เสียงมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ ปกติเสียงนี้จะได้ยินเฉพาะในโหมด Nightmare นะเออ ไอเสียงเนี้ย สิว่าเกมนี้จะตาแดงไหม มันปากันป้าอย่างเงี้ย เชี่ยกับดัก
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
โอเค เดี๋ยวขอหาให้ครบก่อน ตรงนี้เป็นเลขสองนะ ผมรู้เลย เลขสองเนี่ยมันสื่อถึงอะไรนะ ข้างล่างอะ
ฮันแน่อยากโดนเยสตูดใช่ไหมล่ะ
เชี่ยมันดิ มัน มันเห็นกู มันเห็นกู หาย ผมโยนมาด้านล่างแล้วมันหาย อะไรเนี่ย ผมโยนมาปุ๊บหายปั๊บเลยอะอะไรวะ มันหายเลยทุกคน ไปฝั่งนู้นนะ ผมมานี่อะ ตรงนี้มีของปะ ไม่มีไม่มี ผมมา ชั้นนี้ ตรงนี้มีของไหม มันจะไม่มีอะแล้วผมมาทำไมโอ้ ชิบหายแล้วถ้ากูมาแล้วโดนจำโอเค ไม่มี ผมขอดูก่อนนะว่าเช็คให้เช็คเพื่อความแน่ใจก่อนนะว่า ไอแมงมุมแม่สเลดิด้ามันไปไหน โอเคมันอยู่ดู เอ้ยแน่จริงก็เข้ามาให้ได้ดิ
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงอยู่รามสามเหรอมึงขายซีดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
หน้าตามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย โอเค ดู ออกไป ปุ๊บ โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่ามันไปไหน โอเค มันไปตรงนู้นนะ ขอดู มันจะเลี้ยวไปทางไหนขอดูก่อน อัดมาสิบหกนาทีแล้วเหรอเนี่ย มีเนื้อมีเนื้อ เก็บเนื้อไปเลย เอาไปให้หมากินนะ ผมไม่รู้อะตอนนี้อยู่ไหนละ ผมไม่รู้ละ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอะคุณ อยู่ไหนอะ โยนเนื้อมันล่อมันช่วยล่อเสียงได้หรอวะเนี่ย ที่มันช่วยได้คือถือตุ๊กตาหมีอะ มันจะรู้จุดตำแหน่งเราทันทีเลย เฮ้ยกูไม่รู้อะผมไม่รู้จริงๆอะตอนนี้มันอยู่ไหน อยู่จะโผล่หน้าจะอีมัน คือกูชิบหายเลยนะเนี่ย ผมมานี่ก่อนแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมทิ้งทิ้งเนื้อไว้ข้างนอกก่อนสิเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไว้ข้างในบางทีเกมมันบั๊กได้โอเคงั้นผมไว้ข้างนอกก่อนผมก็ขึ้นไปชั้นสองกันนะ ผมรู้เลยว่ากล่องไหนมีระเบิดแล้วเพราะเราดูจากกำแพงมาที่เราบอกไปนะก็คือเลขสองนี่ไงจริงด้วยเลขสอง นี่ คือถ้ามันติดตามกำแพงเนี่ยมันไม่เป็นสุ่มมันต้องดูด้วยว่ามันคือเลขอะไรถ้าเกิดว่าเป็นเลขหนึ่งก็เป็นเลขหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นเลขสอง ก็ก็คือสอง ชิบหายละ มันจะเข้ามาได้หรือเปล่า เหมือนจะเข้ามาไม่ได้นะ เปิดซากนิดนึงนะ ค่อยย่องย่องไป เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่ว่า อยู่ดีไม่ก็หันมา มันเลี้ยว เชียด อย่าหยุดนะ อย่าหยุดนะ เพื่อน เวเลย โอ้ โอ้ว้าว สุดยอดจริงๆเลย พื้นที่โคตรดีอะ บอกเลยนะ เฮ้ยเชี่ย มันหันมาหรือเปล่าวะ ไม่หันนะ ไอ้เหี้ยชิบหายละ อ้าวไอ้ตรงนั้นอ่ะ ไอ้ที่หมุนขันๆนั่นมันหายไปแล้วละ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ตรงที่ผมทิ้งไว้ตรงนี้มันหายอ๋อ มันหายไปอีกแล้วไอ้ชิ้นนั้นน่ะ โอ้ยกูเซ็งเลยอ่ะ ผมเซ็งมากเลย ทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วอยู่ดีมันมันบั๊กหายไปเลยอีกแล้ว เนี่ยผมไม่ชอบเกมผมไม่ชอบว่าเกมนี้มันบั๊กอะ ถ้าชิ้นใดชิ้นหนึ่งหายอะ
What the
อะ
fuck? Oh! Ew! What the fuck?
มันมาโผล่ตรงนี้ได้ไงครับ
What?
คือ ก็ว่าแล้วมันหายมันเอ้ยมันโผล่อยู่ตรงนี้นี่ว่า เออ โอเค ไอของอะไรที่มันบั๊กหายมันจะโผล่ตรงนี้อยู่ตรงเนี้ย โอเคดีอะที่ไม่ใช่ว่าหายแบบหายปุ๊บหายไปเลยอะ แต่มันมาเกิดตรงนี้แทนเว้ย เออเหมือนเกมต้นฉบับอะ ไอตรงเนี้ยมัน กดไม่ได้แล้ว เสียดาย ผมไม่น่าไปกดเล่นเลยอะ กดปุ๊บบั๊กเลยอะเออ ขอทำการล่ออะ ขอทำการล่อแป๊บนึงอะเฮ้ยแกนี่มาอยู่แล้วนี่ว่ะ โอเคโอเคโอเครีบๆไปละ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะผมจะออกทางไหนอะ ผมจะออกทางนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ไม่สิเราจะไปชั้นบนเหรอ รีบๆไปก่อนอะ ตรงนี้ วาง ตรงนี้ หยิบมา แกนี่ไม่ได้ยินนะ ชิบหายละ ตรงนี้มีของปะไม่มีเอ้ยมีอยู่ ขอรีบๆไปก่อนตรงนี้ เดี๋ยวรอรอแกนี่มาตรงนี้ก่อน
Hello.
มันมากูลงมาเลย ผมจะรีบๆไปเลยนะ เดี๋ยวขอล่อแกนี่ตรงนี้ ล่อ ล่อมาตรงนี้ด้วย เพราะว่าผมจะไปฝั่งนู้นนะ เย่ นี่ตรงนี้ หายแล้วเฮ้ยดันไปเข้าไปเข้าไปกูเจออาหารนกไอสัตว์ ชิบหายเดี๋ยวขอพามันเอาไปล่อที่เดิมก่อน ผมว่าแกนี่ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอมันให้มันมาตรงนี้ก่อน ชนแม่ง ปาของใส่ ตอนนี้เราเล่นผ่านมา กี่นาทีแล้ววะยี่สิบสองนาทีแล้วโอ้โห เดี๋ยวต้องตัดเป็นบางช่วงด้วยแหละ ตรงนี้มีอะไรไหมมีรีโมท รีโมทนี่มันข้างในมันจะมี ข้างในมันจะมีสเปรย์อ่ะเออใช่ปะ จีทุกครั้งแหละ ข้างในมันจะมีสเปรย์ด้วย เดี๋ยวรอดูก่อนตอนนี้แกนี่ขึ้นไปแล้วปะ เดี๋ยวผมขอมัน รอมาฝั่งนี้ก่อน โอเค ไปเลยอะ ทำสิ่งสองกี่ครั้ง ในเวลาเดียวกัน <laughs> หรือเปล่า ข้างในมีครีม ของดีนะทุกคนไอเนี้ย ของดีโคตรๆเลย ปาลงไปเลย อีเวยเลยปา ดีๆเถอะ ปาไม่ลงอ่ะ เก็บเนื้อมา เราจะเอาเนื้อไปวางให้อาหารหมา ทุย อาหารแมงมุม ไม่ใช่อาหารหมาสิ ต้องรีบๆไปเอา รีบๆไป วางด่วน แล้วอย่าทำเสียง เคเคเค ได้ ผมไม่ต้องการนะอันนี้มัน เอาไว้ ลงฉากจุบรถมากกว่า ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอไว้ล่อแล้วกันนะ ไอไอประแจเนี่ยแหละเออ ประแจมันเอาไว้ล่อ ผมขอล่อมา โอเคตัวนี้มาแล้ว เออว่ะใช่ไอครีมนั้นเรามาตัดอันนั้นนี่ว่ะ ไอ้นู่นอ่ะใช่ใช่ใช่ไอตรงนั้นเราเอาไปตัดนู่นนี่ว่ะ ไอครีมครีมโง่ๆนั่นอ่ะ โอเคเราลงมาตรงนี้เหมือนเดิม ไปหยิบครีมด้วย ครีมนั้นเราไว้หลังบ้านหรือเปล่าวะผมไม่รู้ไม่สิเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ ผมจำได้ผมจำได้ แล้วก็ล่อมัน ไว้เนี่ย ไปหยิบครีมมา เดี๋ยวรอ รอมันไปหลังบ้าน ไม่ไปเหรอ โอเคมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วโอเคโอเคโอเคเราขึ้นไปเลยตอนเนี้ย ก็ปิดประตู โอ๊ยยี่อะไรเนี่ยกับดัก โอ้ไม่ได้มองไอ้ห่ำเอ้ย มี safe key ด้วยว่ะ ชิบหายละ เอออย่างนั้นดิ โอเค ได้ safe key มาแล้ว โอ้โห เล่นมา ยี่สิบหกนาทีละ เอาไงดีเนี่ย โอเค ทีนี้เราก็รอให้มันมาด้านบนเหมือนเดิม รอให้มาด้านบนเหมือนเดิมอะ รอก่อน แป๊บ เสียงเหี้ยแล้วนะ เสียงผุ หลับแล้ว โอเค เอ้าใครจุดพลุ เผาศพเหรอ ได้กุญแจรถนะ กุญแจรถนะ ไขเลยได้ master key อ่ะ เอามาทำไมอ่ะ อยากอยากไปฉากจบใต้ดินบ้างอ่ะ โอเค ให้เราล่อแกนนี่ให้มันมาทางนี้ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้มันจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า ผมไม่รู้ว่า อยู่ตรงนี้มันช่วยแอบได้หรือเปล่า ถ้าช่วยแอบไม่ได้นี่คือจบเลยนะ ล็อกแม่งแล้วก็กด เฮ้ย อะไรเนี่ย เอา แกนี่ตีทะลุได้ แกนี่ตีทะลุได้ What the fuck อะไรวะ แกนี่ตีทะลุได้เฉย อีเวนเอ้ย แต่มันเป็นคืนสองด้วยเว้ย เนี่ย ที่ผมบอกอยู่ว่ามันรอเกิดคืนสองได้เนี่ยตั้งแต่ต้นคลิปอะ เอ๊ะ ผมบอกไปต้นคลิปจริงเหรอ ใช่เหรอวะ โอเค ทีนี้เราไปชั้นล่างอะ เฮ้ย เดี๋ยว ผมลืมอะไรปะ ไม่น่าจะลืมอะไรนะมั้ง กูลืมปะ ผมไม่รู้อะ ผมลืมอะไรหรือเปล่า น่าจะไม่ลืมแล้วมั้ง ชั้นบนเราเคลียร์หมดแล้วเนาะ ผมไม่รู้ว่าชั้นบนเราเคลียร์หมดหรือยังอะ ถ้ายังก็บอกผมด้วย แล้วผมก็ไม่ได้เอาตุ๊กตามาด้วย โอ้โห ไอ้สัส โอ้ย ผมมาดีพอดีเลย ไอ้แกนี่มันตีเรารู้ได้โคตรโกงอะ โคตรโกงเลย เออ ไปฝั่งนู้นนะมึง เฮ้ยผมเสียว น่ะ มันต้องกลับมา ว่าแล้ว เหลือยี่สิบเก้านาที ดูก่อนว่าแบบไปเลยละกัน แล้วก็ล่อนมาตรงนี้ ตัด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 เออ อยู่ตรงนี้ ล่อนมาฝั่งนี้ แล้วมึงก็ไป จะไปทางที่มันดีดิ ทางที่แบบมึงมึงไม่เคยไปมาก่อน ทางนู่นน่ะกูไม่เห็นมึงเดินไปนู่นเลยอ่ะไม่ไปวะ ชิบหายมาเถอะ เนี่ยมันเดินวนอยู่ตรงเนี้ยมันเดิน เออไอตรงนี้แหละ เฮ้ยเร็วๆไปดิวะ ทางนี้ ทางที่เราไม่เคยไปอะ รอไอ้นั่นมันมาดิ ไม่มาแล้วโอ้อะไรวะแม่งก็ไม่มาละ ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย มีแตงโม พี่เต้เอ็กเซนไฟเออร์ <coughs> ไปไหนแล้ววะ กูไปดู อุ้ยต้องมาสับไอ้นั่นอีก แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะสับได้อยู่หรือเปล่า กูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ เนี่ยมันสับไม่ได้แล้วอะเฮ้ย อะไรวะ มันสับไม่ได้แล้วทุกคน
Oh! Ew! Dude! What the fuck?